สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า สมสาพาแสบมาละค่ะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้สมพามากิน ข้าวกับซุปมะเขือค่ะ หรือว่าอันบ้านสมเอิญเนียนมะเขือ ข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ กินข้าวเที่ยงยามบ่ายคือเก่าค่ะพี่น้อง มาค่ะแซ่บๆกับสม ไข่ต้ม แคบหมู ผักยอดกฐินค่ะมีสตอ มามาค่ะพี่น้อง ซุปมะเขือใส่ปลาทู แคบหมูกรอบทะลุหูค่ะพี่น้อง ไข่ต้มค่ะ ไข่ต้ม ข้างในเป็นยางมะตูม มาเด้อค่ะพี่น้อง เมนูบ้านๆนี่แซ่บคักค่ะ อืม กินอยู่ท้องกะฮ้องค่ะ ผักหอมไห่ค่ะ อืม แมงวันได้กินปลาทูเนาะค่ะ กินน้ำก่อนค่ะ ดอกต้นหอมค่ะ อืม ส้มลวกเอาค่ะ ดอกต้นหอมหวานดีค่ะ อืม แนมกล้องก่อนค่ะ ยันกล้องตัดค่ะ อืม ปิดติบเขากันค่ะ อืม อิ่มค่ะค่ะพี่น้อง ไปละค่ะบ่เบิดซ้ำค่ะพี่น้อง เมนูที่มีข้าวเหนียวกินแซ่บค่ะค่ะแต่ว่า ส้มสู้บ่ไหวกินแล้วอิ่มแน่นพร้อมค่ะแต่ว่าเป็นเมนูบ้านๆที่ส้มก็มักกินอยู่เนาะค่ะ แซ่บค่ะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง เผ็ดอยู่ค่ะว่าสิบ่เฮ็ดเผ็ดละขอบคุณพ่อแม่ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจส้มเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะส้มซ่าพาเซ่บลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ